ยังไม่มีใครทำอะไรนะคะ เฮ้ย ไฟไหม้ เอาละค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาทำเป็นเชฟแบบจริงจังกันเลยนะคะทุกคน ชึบใส่ชีส แล้วก็บดหน้ามะเขือเทศลงไป แล้วก็ใส่เข้าไปเตาอบ แล้วก็ปิดฝา ใส่ มะเขือเทศ ใส่ชีส ใส่ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็เอาเข้าเตาอบปิด ทุกทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ น้องมันปันนะคะ ก็จะมาเปลี่ยนอาชีพกันอีกแล้วนะคะทุกทุกคน จากที่ว่ามาเป็นเชฟนะคะ น้องมันปันนะคะ ก็อยากจะมาเป็นคนแพ็คพิซซ่าส่งออกกันบ้างนะคะทุกทุกคน น้องมันปันอยากรู้นะคะว่ามันจะมันและสนุกแค่ไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะไปเปลี่ยนอาชีพกันเลย ชุบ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 โอเคนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีพิซซ่าอะไรใดๆมาทั้งสิ้นเด้อ นี่พิซซ่ามาแล้วค่ะ โอ้โห มันชอบลากหันหน้าจอไปอะทุกคน ชึบ ชึบชึบ ชึบอ้า ชึบ ว้าวพิซซ่ามาแล้ววู้ฮู้ ปิด ชึบ เอิ่ม โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งถาดนะคะทุกคน หรือว่าหนึ่งกล่องนั่นเองค่ะ เหนื่อยมากเลย การเป็น การเป็นหลายแผนกนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยโอ้โห คือน้องมันปันนะจะบอกว่า ในแมปนี้นะคะ เรานะคะสามารถติดสติกเกอร์บนผนังได้ด้วยนะคะดูทุกคน เดี๋ยวน้องปันนะคะก็จะติดสติกเกอร์ให้ทุกคนดูเลยนะคะ นี่นะคะน้องปันมีสี่ลายนะคะ เดี๋ยวน้องปันจะเอาเป็นเออลายขนมดีกว่านะคะ ชึบนี่ อันที่ว่ามันโยงไปเป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะทุกคน มันก็คือเป็นอันที่ว่าน้องปันติดนั่นเองค่ะ โอ้ตอนนี้พิซซ่ามาเต็มเลยนะคะ น้องปันแพ็คไม่ทันแล้วเนี่ย หันเผลอไปพูดกับคุณผู้ชมแป๊บเดียวเอง โอ้โห แป๊บเดียวมาเป็นขบวนเลยทุกคน ตอนนี้นะคะมีคนมาช่วยพวกเราแพ็คกันแล้วนะคะ เอิ่ม แล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลาตกเย็นแล้วนะคะ น้องปันนะคะก็ เริ่มหิวแล้วก็เริ่มง่วงแล้วนะคะทุกคน ง่วงมากเลยค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรานะคะจะไปแล้วก็จะถึงเวลางานแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ กลับบ้านกันเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถกลับบ้านนะคะพร้อมกับสัตว์เลี้ยงน่ารักของเรานะคะก็คือเจ้าบันนี่นั่นเอง ที่นี่มีรถให้พนักงานด้วยนะคะ ดีมากๆเลย โอ้โหโอ้โห อ้า ไม่นะทุกคนเราต้องไปเปลี่ยนรถใหม่แล้วนะเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้แล้ว ชิบ โอ้ my god ใครมันไปทำอย่างนั้น เอิ่ม เอิ่ม โอ้ my god แต่อย่างน้อยก็ยังขับได้นะคะทุกคนแต่แค่ไม่ขับซิ่งเกินไปเหมือนเมื่อกี้ก็พอแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนบ้านเราอยู่ใกล้เอิ่มบริษัทมากเลยค่ะ นี่อันนี้คือบ้านของน้องปันนะคะเข้าสู่ช่วง รีวิวบ้าน PunPun Sunshine เออไม่ใช่บ้านน้องลนซานนะคะทุกคน ชึบชึบชึบนี่คือเอิ่มส่วนหน้าบ้านนะคะก็จะมีดอกไม้กับโคมไฟน่ารักน่ารักอยู่นะคะ เข้าไปนะคะก็จะมีให้เรากดไลค์ นะคะเออแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube มา Sunshine ด้วยนะคะ นอกจากกดไลค์ในเกมแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ใน YouTube ด้วยนะ โอเคนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นโซน living room นะคะทุกคนก็คือห้องรับแขกกันนั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะเป็นทีวี สามารถเปิดอะไรดูก็ได้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นโซนโต๊ะกินข้าวของน้องโลนซ่าเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีโซฟา อันนี้ก็จะเป็นเบาะทรายนะคะ เอาไว้เล่นได้นะคะ เข้ามากันในห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนแบบหรูหรานุ่มๆเลยนะคะทุกคน โรซ่าโรซ่าอย่าเพิ่งนอน ตื่นก่อน ตื่นก่อน มาทำคลิปลงช่อง YouTube ก่อนโรซ่า
เฮ้ยอะไรอะไรเหรอ โอ้ยฉันยังนอนไม่อิ่มเลย จะให้ฉันมาลุกขึ้นรีบรีวิวทำไมเนี่ยเฮ้ย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้องปันนะคะ ก็ได้มาปลุกน้องโรซ่าตื่นจากการนอนไปแล้วนะคะทุกคน น้องโรซ่านี่ขี้เศร้าจริงๆเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้นะคะ ประดับ ห้องนอนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโต๊ะ เอาไว้แต่งหน้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำนะคะทุกคนอาบน้ำได้จริงนะคะ นี่ แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดน้ำ แล้วก็ปิดนะคะ บ้านของน้องปันก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวน้องปันขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เราลงสร้างง่วงมากๆเลยค่ะทุกคน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube PunPun Sunshine ด้วยนะคะ และอย่าลืมมาเล่นกับน้องโรซ่าเยอะๆนะคะ ใครที่ว่าอยากแอด อยากเล่นกับน้องโรซ่านะคะ เดี๋ยวน้องปันจะทิ้งชื่อไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ หรือก็ หรือทุกคนจะไปดูตรงที่ใต้โปรไฟล์ก็ได้นะคะ น้องปันมีบอกอยู่นะคะสำหรับคนที่ว่าอยากเล่นกับน้องปันนะคะ บ๊ายบาย